สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวสวนกุหลาบ Rosen Park Dräger เมืองบาดเนาไฮม์เรามากันวันจันทร์ตอนบ่ายๆ คนเลยไม่เยอะมาก มีที่ให้เราจอดรถด้วย ถ้ามาช่วงวันเสาร์อาทิตย์จะหาที่จอดรถแทบไม่มี มาถึงแล้วค่ะ ตื่นเต้นมาก เข้าไปดูพร้อมๆกันเลย ที่นี่ฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียค่าเข้าชม เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น แต่วันเสาร์อาทิตย์เปิดถึงแค่ 4 โมงเย็น ดอกกุหลาบสวยมาก เราก็ตื่นตาตื่นใจ แต่ไงอีกคนกลับง่วงนอนก็ไม่รู้ เหมือนโดนบังคับให้พามา สวนกุหลาบที่นี่ไม่ได้บานทั้งปีนะคะ ดอกกุหลาบจะบานช่วงประมาณเดือนมิถุนายน ถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่เช็คให้ดีๆก่อนนะคะ ไม่งั้นมาไม่เจอดอกไม้ เดี๋ยวจะเจอแต่ใบไม้ค่ะ เราก็เดินชมดอกกุหลาบไปเรื่อยๆ นั่งพักแวะถ่ายเซลฟี่บ้าง มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย ซุ้มอุโมงค์กุหลาบก็มี สวยมากๆเลย นึกสนุกอยากเป็นนางเอก ถ่ายหนังอินเดียบอลิวูด ผลุบตรงนั้นโผล่ตรงนี้ แต่พระเอกไม่ยอมเล่นด้วย หนังเรื่องนี้เลยมีแต่นางเอกค่ะ ส่วนที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะกุหลาบให้เดินชม แต่มีกุหลาบขายด้วยนะคะ ใส่กระถางขายเลือกได้ตามใจชอบ มีแทบทุกสายพันธุ์ให้เลือก มีทั้งแบบยืนต้น ดอกกุหลาบแบบเลื้อย ดอกใหญ่ๆเท่าฝ่ามือ มีทุกสีเลือกไม่ถูกกันเลยค่ะ นอกจากดอกกุหลาบแล้ว ยังมีกระถางต้นไม้ และอุปกรณ์ตกแต่งสวน ให้เลือกซื้ออีกด้วย ซื้อกุหลาบหลายต้นถือไม่ไหว มีรถลากให้ยืมด้วยค่ะ ภายในสวนกุหลาบก็มีร้านค้าให้ช้อปปิ้ง มีทั้งน้ำหอมกลิ่นดอกไม้ กระเป๋าปลอกหมอนและของตกแต่งบ้าน ข้างๆกันก็มีคาเฟ่เล็กๆ จะนั่งจิบกาแฟภายในร้าน หรือจะออกไปนั่งข้างนอกก็ได้ เดินชมสินค้าไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะซื้ออะไรดี น่ารักทุกอย่างเลย เดินชมครบทุกอย่างแล้วก็ได้เวลากลับบ้าน มีคนยืนรอแล้วอยากกลับบ้านเต็มที ก่อนกลับขอแวะเซลฟี่อีกสักหน่อย สำหรับทริปนี้พาทุกคนเที่ยวครบทั้งสวนแล้ว ไว้เจอกันใหม่อีกทีทริปหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคน